สบายดีทุกคนสบายดีจากประเทศอังกฤษมาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos in UK เด็กอยากแกะในประเทศอังกฤษพี่น้อง มื้อนี้อากาศ สิบห้า องศาพาทุกคนมาเบิ่งกิจกรรมประจำวันของเกษตรกรฟาร์มแกะฟาร์มวัวอยู่ประเทศอังกฤษว่าเขาจะเฮ็ดอิหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้ภารกิจอิหยังแหน่พี่น้องพากัน เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะในฟาร์มนี้ได้สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าเขาจะเฮ็ดอิหยัง และโดยส่วนตัวของข่อยกะ <laughs> ออกลาดตระเวนคือเก่าพี่น้องพาทุกคนมาทักทายสบายดีไหมเริ่มดี Hello Can you say hello ฮะ Say hello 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 My love you ไปเบิ่งกันพี่น้อง
ภารกิจของมื้อนี้ก็คือนำงัวกลับบ้านเพื่อมาเช็กเบิ่ง ear tag ว่ามันตกเหี่ยเสียหายบ่ถ้างัวตัวใดที่ว่ามันเป็น ear tag ที่ว่ามันเหี่ยมันหยังเราก็สิได้ใส่ให้มันใหม่ก่อนนำไปขาย แต่ว่าก่อนสิเอางัวมาเราต้องเอาขี้เลื่อยมาโรยมาโรยในบริเวณเนื้อที่พวกที่ว่ามันอยู่ซี้พี่น้องเพราะว่าอิหยังสถานที่แห่งนี้มันเป็นซีมังเนาะมันสิมื่นเพราะฉะนั้นเราต้องโรยขี้เลื่อยก่อน หลังจากโรยขี้เลื่อยเรียบร้อยแล้วเราก็มาไล่งัวของเรากลับบ้านงัวมันก็สิอยู่ตามทุ่งหญ้าแบบนี้มันก็สินอนอยู่แต่ละบ่อนแต่ละจุดของไผของมันเพราะฉะนั้นเราต้องต้อมต้อมต้อมมันเข้าเป็นฝูงเดียวก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจั่งไล่กลับ
Come on everyone ก่อน Get up ก่อน Come on Bobo Come on get up.
ส่วนวิธีการไล่แม่นเราใช้รถคอร์ทในการไล่เพราะว่าอิหยังงัวมันแล่นไวถ้าว่าเราสิย่างเราก็บ่ทันมันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้รถเพื่อสะดวกสบายแล้วก็จะได้เป็นการลดผ่อนแรงของเราเนาะบางเทื่อเราก็ใช้คนไล่กันพี่น้องเพื่อหยังเพื่อลัดหน้าลัดหลังเพราะว่ารถคอร์ทเรามีคันเดียว โดยปกติแล้วอยู่ฟาร์มแห่งนี้ก่อนที่จะนำงัวไปขายจะต้องได้เอางัวเข้ามาเรือนก่อนเพื่อมาทำความสะอาดและมาเช็กเบิ่ง ear tag ว่า ear tag ที่เราใส่ไปชุดก่อนหั้นมันยังอยู่บ่บางโตมันก็ ear tag หล่นเหี่ยเสียหายไปเพราะฉะนั้นเราต้องได้ใส่ ear tag ให้มันใหม่แล้วงัวบางโตเนาะมันขี้เปื้อนก้นเปื้อนหยังซี้เราต้องได้ทำความสะอาดตัดขนหางให้ตัวใดที่ว่ามันยาวบางโตเนาะงัวบางโตก็ขนหูมันยาวบัง ear tag เพราะฉะนั้นเราต้องได้ตัดขนรอบๆหูมันออกเพื่อสะดวกเวลาที่ว่ามันย่างผ่านเครื่องกวดแล้วเครื่องกวดจะได้อ่าน ear tag ง่ายและแม่นยำ
งัวมาปะไว้ให้เขาเจ้าแล้วข่อยสิไปเฮ็ดเวียกของข่อยต่อพี่น้องข่อยมีหน้าที่ก็คือไป ทัวร์ around ไป livestock ก็คือ ไปเลาะเบิ่งแต่ละล็อกแต่ละฟาร์มแต่ละโซนเนาะว่า งัวของเราเป็นแนวใดแกะของเราเป็นแนวใดสองพ่อลูกเขาเจ้าจะเป็นคนที่ว่าทำความสะอาดงัวเนาะ ก่อนสิเอาไปขายส่วนข่อยก็คือมีหน้าที่ในการไปเลาะไปลาดตระเวนรอบๆส่วนข่อยละมาเลาะพี่น้องมาเบิ่งงัว แต่ละมื้อต้องได้ออกมาเบิ่งอยู่แล้วพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้สิบห้าองศาหนาวก็พี่น้อง มีลมอีกก็มันสิหนาวก็มีลม อันนี้งัวที่ทุกคนเห็นนี่บ่โตดำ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 นี่สายพันธุ์อาบาดีนแองกุสไปเบิ่งลูกสาวข่อยเบิ่งเป็นจังได๋คือว่านอนเสืออยู่บ่ลุกบ่ลิกจังดิฮัลโหลคำคุณ How are you? Are you okay? How are you? How are you? Get up. Oh yeah, that's good girl. ลูกสาวข่อยพี่น้องตั้งแต่ว่าอยู่อังกฤษได้งัวตัวหนึ่งซื้อป้าเมียนแต่ปีกายเลยพี่น้องซื้อตั้งแต่ตอนเพิ่นโตพันใหญ่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ใหญ่เติบเด้นอกจากที่ว่าเฮาสิมาลาดตระเวนเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดแล้วพี่น้องก็ยังต้องมาเช็คตัวนี้พี่น้องตัวนี้เป็นเกลือแร่ธาตุแล้วเป็นอาหารเสริมที่ว่าเฮาให้มันกินพี่น้องนี่เด้ตัวนี้สิเบิดเด้พี่น้องนี่เด้ยังเหลือน้อยหนึ่งมื้ออื่นเอามาเปลี่ยนใหม่ให้เพิ่นเด้พี่น้องสำหรับไผที่สิเฮ็ดฟอกเฮ็ดฟาร์มเนาะให้งัวให้แกะเฮากินต้องมีอาหารเสริมนะพี่น้องเป็นสรรพคุณมันก็จะประมาณนี้พี่น้องก็จะเป็นพวกวิตามินพวกอาหารเสริมพวกนี้นี่พี่น้องเจ้าก็อ่านเอาเองเนาะว่าในนี่มันมีประโยชน์มีคุณประโยชน์หยังแหน่เป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้องก็จะมีเด้พี่น้องมีวิตามิน A เขาก็สิบอกว่าขนาดเท่าใดเนาะวิตามิน B ดี สาม วิตามิน E วิตามิน บี สิบสองนี่พี่น้องในนี่แหละมันมีจะพวกวิตามินพวกแร่ธาตุต่างๆที่จะเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงของเฮาเขาต้องได้มาเลาะเดี๋ยวข้ามฟากไปฟากนี้แต่ก็แม่นอีกพวกหนึงพี่น้องนี่เด้มาเลาะมาลาดตะเวนเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นแข็งแรงว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงบ่แต่ละมื้อต้องได้เลาะเนาะโอ้พี่น้องกระต่ายกระต่ายพุ่นกระต่ายโอ้เต้นแนบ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 ไปพุ่นพุ่นกระต่ายพี่น้องตัวบักใหญ่ซะพุ่นแล่นไว้ปะโทหญ้าเขียวแท้เขียวว่าพี่น้องเนี่ยความเขียวหลายคนมักถามมาว่าหญ้าอีหยังเนาะนี่เป็นหญ้า ryegrass แต่ก็สิ buttercup อันนี้เป็น buttercup พี่น้องนี่ดิตัวนี้เป็น buttercup ใบมันจะเป็นแบบนี้ใบ buttercup นะพี่น้องอันนี้ก็มีโปรตีนหลาย buttercup นี่พี่น้องต่อกันที่ล็อกใหม่พี่น้องล็อกนี้ฮัลโหลโคอี How are you? อันนี้แหละแม่นเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่น้องชื่อนางโคอีโคอี come on here แม่ขี้คุยเด้อ come on come on lovely come on เดินมาหาก็บ่มาพี่น้องถ้ายำอยู่ยำไม่ยังนี่ฮะฮัลโหล How are you? That's my lovely. Where your friend? Maggie, where are you? ล่มขนาดพี่น้อง ลมแถลมว่า Hello my lovely how are you นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้หูความหูความเลยเวลาเขามาแต่ละเทื่อมาหาเพิ่นเพิ่นจะมายืนท่าคันว่าเวลาเขาบ่มาหาเพิ่นเนาะแล้วข้อยขี่แบบรถไกลๆซั่นนะพี่น้องแล้วมันได้มันเห็นเฮาสินะมันก็แล่นมาได้หั่นมาต่อล็อกนี่พี่น้องขี่รถเลาะยังต้องข้ามไปทงนั่นอีกพี่น้องเห็นบ่ฟากนั่นงัวนอนจะเวอร์อยู่พุ่นพี่น้องแกะข้ามภูไปฟากนั่นต้องได้ไปเลาะพี่น้องไปเลาะไปเลียบเบิ่งแต่ละบ่อนแต่ละล็อกแต่ละโซนว่าแกะของเรามันโอเคบ่นี่ก็จะเป็นอีกล็อกหนึ่งที่ว่าพ่อแฟนเนาะพ่อสามีของเราใส่ในล็อกล็อกนี้เอาแกะเก้าสิบสองโตวแล้วก็งัวอีกแม่นสิบหกโตวนี่พากันนอนอยู่พุ่นพี่น้องอันนี้เขาซูมพี่น้องอันนี้แล้วเนี่ยมุมบ่ได้ซูมพี่น้องก็ไกลเติบได้พอสิขี่ไปฮอดก็ได้หลายคนที่ถามมาว่าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แบบนี้บ่มีหนองน้ำเนี่ยพี่น้องมันบ่มีหนองน้ำแต่ว่าเฮาเอาน้ำเป็นแท่งแบบนี้ไปปะไว้แต่ละล็อกแต่ละล็อกมันก็จะมากินเองมันต้องได้ปะไว้เนาะแต่ละโซนแต่ละบ่อนมันต้องมีเป็นแท่งน้ำแบบนี้ปะไว้น้ำแบบนี้มันจะเป็นคล้ายๆเป็นน้ำหยดนะพี่น้องเวลางัวมันกินบกลงไปเนาะแล้วมันก็สิเป็นแบบว่าปล่อยออกมาแตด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 อัตโนมัติเลยนะพี่น้องมันเป็นระบบน้ำหยดพี่น้องงัวมันกินบกลงไปซำใดมันก็ขึ้นมาเต็มคือเก่าบรรยากาศพี่น้องหาก็เห็นแดดออกมาตอนนี้เป็นเวลาสองโมงแลงพี่น้องหาก็เห็นแดดหุ่นแกะอยู่เทิงฝากท็อปฝากพี่น้องแถวเคยไว้ภาษาลาวเอิ้นว่าพี่น้องภาษาไทยเอิ้นหยังก็ท็อปเกิดภูเขาเนินเขาเอออยู่เนินเขาฝั่งนั้นมันก็แล่นมาฝั่งนี้พี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศของฟาร์มแกะที่ประเทศอังกฤษเนาะฟาร์มของพ่อสามีก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเนื้อที่ทั้งหมดหั้นแม่นประมาณสามร้อยปลายเอเกอร์มาต่อกันอีกล็อกนี้พี่น้องยังบ่ทันได้แล้วง่ายนะยังต้องไปอีกเรื่อยๆบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องมื้อนี้นะทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มขนาดพี่น้องงัวเมื่อยกินมันก็นอนเมื่อยนอนมันก็กินเกิดเป็นงัวนี่ก็สบายจังหนึ่งเด้พี่น้องอันนั้นล่ะเป็น neighborhood พี่น้อง ที่ว่าเห็นทุกคนเห็นว่าเป็นเฮือนนั่นเข้าไปในมีบ้านคนประมาณสามสิบหลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้องแต่ข้อยบ่ค่อยเห็นคนอยู่ในหั้นพี่น้องข้อยไปยามใดก็บ่แบบว่าเห็นแต่รถเขาจะจอดเนาะแต่บ่ค่อยเห็นคนออกมาหลิ้นข้างนอกนะพี่น้องบ่ค่อยเห็นคนออกมาย่างหลิ้นแล้วก็บ่ค่อยเห็นเด็กน้อยหลิ้นตามเดินบ้านนะพี่น้องเวลาเขาเนี่ยเขาไปในเฮือนเขาเห็นอยู่แสงไฟไต่เนาะแต่บ่ค่อยเห็นคนพี่น้องบรรยากาศพี่น้องมื้อใดที่มีแดดออกโคตรดีใจเลยซ้ำกับเห็นอีหยังกับบ่ปานพี่น้องเห็นแดดอีกหนึ่งล็อกที่ต้องได้เบิ่งเพิ่นพี่น้องมันเป็นตาแพงเลยพี่น้องเห็นว่าตัวดำๆนี่แต่ว่าหน้าขาวส่วนหลายเขาจะมักตัวดำหน้าขาวนี่หลายกว่าพวกตัวดำหน้าขาวแล้วแม่นลูกสอดพี่น้องลูกสอดจะเป็น Hereford Short Aberdeen Angus ซองเมืองหน้ามาแน่เมืองหน้าฮัลโหล How are you เจ้าคือมาหัวดื้อหัวซนแท้ฮะจะเบิ่งหน้าจันเปื้อนเปื้อขนาดจะเอาหัวไปดุดดินแม่นบ่นี่จะบ่แม่นควายได้จะเป็นงัวจะสมาเอาหัวไปดุดดินเปื้อนเบิดหัวจะหันอีกล็อกนึงที่ขอยต้องมาพี่น้องล็อกนี่ทงบักใหญ่ๆซะแต่ว่าใส่งัวบ่ได้หลายพี่น้องใส่งัวอยู่สิบสี่โตวแล้วก็ใส่แกะอยู่ห้าสิบเอ็ดโตวบ่ตามลิสต์ที่ว่าพอแฟนแล้วเขียนให้คุณแต่มันสิแจกย้ายไปอยู่แต่ละบอนแต่ละล็อกแต่ละโซนก็แกะก็ได้เพราะมันธงใหญ่ธงนี่นะคุณมันมันหลีไปตามนั้นพุ่นพี่น้องธงนี่นะธงใหญ่กว่าหมู่เลยธงนี่ยืนเบิ่งหน้าก็มีงัวก็ได้เด้พี่น้องตัวสีดำๆแบบนี้นะงัวบ้านนี้นะเป็นอีกธงหนึ่งที่ต้องมาเลาะพี่น้องยังอีกประมาณสามล็อกก็สิแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นแกะมันกำลังเลียเป็นก้อนเกลือแร่ธาตุพี่น้องแต่มันอยู่ในกระถางแบบนี้ก็จะเห็นแกะบางโตมันก็เมื่อยกินแล้วมันก็นอนเมื่อยนอนแล้วมันก็กินพี่น้องส่วนที่ทุกคนเห็นเป็นตึกทางฝากนั่นละแม่นเป็นในเมืองเดี๋ยวทุกคนขอซูมให้ทุกคนเบิ่งเป็นในเมืองเนาะห่างจากนี้ไปผมก็ขี่รถไปประมาณสิบนาทีพี่น้องถ้าเขาปั่นรถถีบไปละประมาณสามสิบนาทีเด้เป็นตัวเมืองเนาะเมืองที่ว่าอันนี้เนี่ยเมืองนี้มีชื่อว่าฮาวโซอยู่ระหว่างกลางเฮกซัมกับคาราโอแล้วก็บ่ไกลปานใดจากนิวคาสเซิลคือพอข้อยไปนิวคาสเซิลนี่ขี่รถประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็ฮอดพี่น้องนี่ก็คือตัวเมืองส่วนพวกข้อยอยู่เขตบ้านนอกพี่น้องเห็นบ่แถวเขตรอบๆเมืองหั่นก็จะมีฟาร์มทุ่งหญ้าเขียวๆเขียวๆฟาร์มเป็นฟาร์มเบิดพี่น้องส่วนหลายอยู่แถวเขตนี้ก็จะจะเห็นฟาร์มเห็นบ่ขาวๆขาวๆเป็นจุดเป็นจุดนั่นแม่นโตแกะพี่น้อง บรรยากาศอยู่แถวบ้านนอกพี่น้องชนบทขนาดเลยเด้แต่ว่าก็มีความสุขไปจังนึงพี่น้องเพราะว่าข่อยเป็นคนบ้านนอกอยู่แล้วอยู่ลาวก็อยู่บ้านนอกบ่ฮู้เลยพี่น้องเขาว่ามักอยู่ในเมืองนะไปในเมืองเนี่ยไปหลินไปเที่ยวได้อยู่พี่น้องโดนๆเฮาไปเทื่อนึงเนาะไปผับไปบาร์ซั่นนะพี่น้องแต่ว่าให้ไปเลี้ยวไปไปเลี้ยวเด้ดอก <laughs> ไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวไปได้พี่น้องไปหาแบบเออไปซอปปอกซอปปิ้งซื้อของกอกของกินอิหยังเนาะแต่ว่าให้ไปอยู่นี่ก็คือสิบ่ไหวดอกเพราะเขายังเขาบ่มักพี่น้องเขาบ่มักในเมืองเขาบ่มักแบบว่าเสียงรถแล้วก็บ่มักแบบว่าอยู่แออัดนะพี่น้องเขามักอยู่กับธรรมชาติแบบนี้มันมันสบายกว่ากันแต่ว่าความมักของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะบางคนก็สิมักแบบว่าอยู่ในเมืองมันสะดวกสบายเนาะย่างไปซุปเปอร์มาร์เก็ตย่างไปห้างไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์อิหยังมันก็ง่ายเนาะถ้าอยู่ในเมืองว่าซั่นซะแต่สำหรับข่อยนะคะข่อยมักอยู่บ้านนอกพี่น้องแต่ว่าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมันไกลแน่ก็อย่ามันพี่น้องเพราะว่าอิหยังอยู่บ้านนอกนี่แม่นมักธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศเขามักบ้านนอกหลายกว่าพี่น้องแต่ว่าบางคนก็สิมักในเมืองสุดแล้วแต่ผู้เนาะพี่น้องบางคนก็สะดวกก็คือมักในเมืองแต่โดยส่วนตัวข้อยก็บ้านนอกนะพี่น้องบรรยากาศดีแล้วธรรมชาติดีแล้วก็บ่ได้ไปรบกวนไผบ่ได้ไปสนไปวนกับไผนะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องมุมสามร้อยหกสิบองศาก็จะเห็นฝูงแกะกินหญ้าแบบนี้เลยเนาะไอ้สิแล้วแล้วพี่น้องนี่เป็นล็อกล็อกห้องสุดท้ายพี่น้องล็อกห้องสุดท้ายในกลุ่มนี่ละแม่นใส่งัวอยู่แม่แปดโตแล้วก็ลูกเพิ่นแปดโตพี่น้องลีอีพุ่นแน่ก็มีพุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามันน่าจะมีอยู่สิบหกโตนะมันไปใช้ละโตหนึ่งพี่น้องแม่พี่น้องอยู่นี่นะคะเป็นงัวนี่เขาจะนิยมเลยพี่น้องราคาสูงกว่างัวนี่นะอาบาดีนแองกุสแล้วก็ลามาชานส่วนหลายราคาสูงนั่นล่ะแม่นแบบว่าเขาจะเป็นงัวนิยมนะมันมีอยู่งัวอย่างอื่นมันมีงัวอยู่นี่มันมีหลายสายพันธุ์พี่น้องมันมีงัวอันแบบบีฟอย่างก็บีฟคาราเวพวกไฮแลนด์พวกซอทอนพวกฟรีซันพวกอิหยังเขาเอิ้นเฮาสไตล์พวกเจอร์ซี่พวกหยังหลายๆพี่น้องหลายๆแบรนด์หลายๆอันเอิ้นบ่แม่นหลายแบรนด์แบรนด์พี่น้องหลายๆสายพันธุ์แต่ว่าสายพันธุ์นี่แล้วเป็นสายพันธุ์ที่เขาเจ้านิยมมันโตใหญ่แล้วก็ได้ราคาดีเวลาเราเอาไปขายพี่น้องแน่เบิ่งหน้าสบายดีขอภาษาลาวเจ้าจะเข้าใจข้อยอยู่บ่ฮะฮัลโหลเด้พี่น้องตัวนี้ตัวตัวแม่พี่น้องตัวแม่แต่ว่าตัวใหญ่เด้พี่น้องมันใหญ่กว่างัวข่อยอยู่ลาวอีกพี่น้องงัวข่อยอยู่ลาวอายุสี่ปีปลายติพี่น้องมีลูกสองลูกสามน่ะ ซ้ำงัวกับตัวนี้เลยพี่น้องซ้ำงัวตัวนี้เลยแต่ว่างัวตัวนี้จะอายุจักเดือนนี่หาก็ห้าเดือนได้นี่มันซ้ำกับงัวข่อยอยู่ลาวเลยงัวอยู่นี่น้ำหนักระดับร้อยขึ้นเมื่อพี่น้องบ่แม่นร้อยพี่น้องระดับร้อยนั่นคือห้าหกร้อยขึ้นเมื่อพี่น้องแต่ว่าส่วนหลายที่ว่าพอแฟนเราไปขายแล้วมันเจ็ดร้อยกิโลขึ้นเมื่อแม่นว่าเราเอาไปขายแต่ว่าเป็นพวกแม่ใหญ่จังซี่นี่แม่นนี่พี่น้องถ้าเป็นแม่ใหญ่จังซี่นี่มีแต่นี่เก้าร้อยกิโลขึ้นเมื่อนี่บางโตแท้ๆพันกิโลขึ้นก็พี่น้องนี่โตเทิกพี่น้องตัวใหญ่กันนี่นี่ก็บ่ได้น้อยหนาได้นี่แน่เบิ่งหน้าสบายดี How are you สุดท้ายแล้วพี่น้องฝนมา จะมันมาโอ้ยท้องฟ้าก็คือว่าใสอยู่มึงแม่พี่น้องประเทศอันนี้ละเมื่อคันฝนสิมาก็บ่เตือนกันจักดีมาจากมากวับวับวับฝนมาเลยพี่น้องเด้ของนึงที่เขาแล่นจะสิว่าทันพี่น้องฟ้าวขับรถเร่งมาตกประมาณสองนาทีแล้วพี่น้องเงียบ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 เลยพี่น้องมานี่นะบรรยากาศแม่พี่น้องท้องฟ้าก็ขาวอยู่ได้หั่นแต่เบิ่งติหั่นฟ้าก็ขาวขี้เฟือกก็ขาวอยู่เมฆก็ขาวอยู่จะได้ว่าฝนตกโอ้ยเนาะ
ไผมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง